เอ้ยฉีกเหรอ โอ้โหฉีก ระเบิดจนได้ข้างบนนั่นคือเขาพยายาม regroup มันอยู่นะ เดี๋ยวเขาเอาไปข้างบนประหลาดหน่อยกันนะ ระเบิดรัวๆเลยเพื่อนฮิวไม่ได้ใช่ป่ะผมกลับมาแล้วแม่ผมป่วยติดเตียงนอนอยู่บ้านยาวเลยผมโอเคครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาเล่นด็อกเตอร์เซตที่ทำให้เซอร์ฮิวยากแล้วก็ฮิวช้าแบบมากๆโดยใช้ perk อย่างใช้ประโยชน์ของสกอมเชนที่ถ้าเกิดเราทำการแขวนคนอ่ะเราจะได้โทเค็นมาจะเก็บได้สูงสุดคือ10โทเค็นเนาะก็คือ10แขวนนั่นแหละแล้วแต่ละแขวนอ่ะ จะไม่เซอร์ฮิวช้าลง 5% เป็นเวลา30วิหลังจากที่เราแขวนเซอร์ก็คือ perk เนี่ยเรายิ่งแขวนเซอร์ได้มากเท่าไหร่ late game เซอร์ยิ่งฮิวช้ามากขนาดนั้น เราก็จะฮิวช้าเข้าไปอีกโดยใช้ perk โรคโกโตโลกที่ถ้าเกิดเซอร์ทำการฮิวระยะเสียงหัวใจเราอ่ะจะให้เซอร์คนนั้นฮิวช้าลง 50% แล้วก็แถมจะยังมีจะเช็คแบบยากให้เซอร์กดแบบแทบจะไม่ได้อีกอ่ะเราก็จะเพิ่มความมีคูณความยากเข้าไปอีกโดยใช้สวัสยองที่ถ้าเกิดเซอร์การฮิวหรือปั่นไฟระยะเสียงหัวใจเราอ่ะจะให้แถบจะเช็คลดลง 60% แล้วก็จะเช็คจะเด้งถี่ขึ้น 10% อีกด้วยก็คือกดยากไม่พอแถมมีบ่อยให้กดอีกนั่นแหละโอเคแล้วก็สุดท้ายจะเป็นหัวหมู ที่จะมีสาระเออวะแล้วก็เลือดท่วมด้วยเวอร์วะเนี่ยจะไม่เซอร์ฮิวช้าลง 25% ส่วนเลือดท่วมเนี่ยถ้าเกิดเซอร์ฮิวไม่เสร็จแล้วเผลอปล่อยมือ แถบฮิวจะลดลงไปมากก็เหมือนแทบจะต้องฮิวใหม่หมดนั่นแหละแล้วก็น่าสนใจออนเนี่ยจะเหมือนกันทั้งคู่เลยคือถ้าเกิด ulti เราทำการพร้อมทำงานอ่ะจะให้ระยะเสียงหัวใจเราเพิ่มขึ้น8เมตรส่วนสีเหลืองจะเป็น6เมตร แต่ถ้าเกิด ulti เรา cooldown อยู่อ่ะ add-on นี้ก็จะทำการลดระยะเสียงหัวใจลงแทนโดยสไตล์การเล่นของเราเนี่ยคือเราจะกด ulti แค่ตอนต้นเกมเท่านั้นเพื่อทำการหาคนแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเราก็จะปล่อย ulti ให้เต็มโดยที่ไม่กดเลยเพื่อเป็นการเพิ่มระยะเสียงหัวใจทั้งเกมก็เพื่อเอาไว้ combo กับ perk ต่างๆที่เราเอามานั่นแหละโดยถ้าเกิด add-on 2อันนี้มา combo กันอ่ะเสียงหัวใจเราก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น14 เมตรถ้าเกิด combo กับระยะพื้นฐานของเราอ่ะก็จะเป็น46 เมตรเลยก็คือจะกว้างมากๆถ้าเกิดเราโชคดีที่เจอด่านแคบๆอ่ะเราก็แทบจะคุมได้ทั้งหมดเลยก็ว่าได้อ่ะโอเคก็จะมีตามนี้ด้วยเกมกันดีกว่าเนาะไป let's go ดู
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดPeeyin รับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l y s i t e c o m นะครับ จุ๊บๆ
วันนี้เรามีร้านเติมเงิน Steam Wallet มาแนะนำที่เติมถูกและได้มากกว่าเติมเอง แถมทางร้านยังมีแจกฟรีบัตรเติมเงิน Steam Wallet ให้อีกทุกเดือนสามารถติดต่อด้วยการสแกน QR Code Line หรือสามารถเข้าร่วม Discord ของเราได้เลย โอ้โหด่านโทบาด่านยังกว้างเลยถามจริงเถอะอย่างนี้นี่มีโอกาสน้อยมากที่ผมจะห้ามพี่เซอร์แบบไม่ให้หิวได้แบบ ยากมากเลยเนี่ย โดนแค่2คนอย่างนั้นเลย โอ้โหคนนี้มันจุกแบบคอมแบบอะเราไม่ควรไล่ปะ คือถ้าเกิดเขาเล่นคอมแบบอยู่เงี้ยเอ้ยโอ้โหถอนโทเทมเฉยเอาถอนหายไปไหนอะ อ๋อเขาว่าดีเสียงหัวใจแล้ว คือก็ว่าทำไมวิ่งแบบเป๋ๆอย่างนั้น เราควรไล่ต่อดีไหมผมว่าไม่ควรดีกว่าเราพยายามแบบ ตี้ๆปล่อยไปก่อนละกันตอนนี้คือ เราพยายามทำให้เซอร์เจ็บมากสุดก่อนละกันแล้วก็รู้สึกว่าเซอร์จะเล่นอยู่ตรงนี้หมดเลยเอ้ยมีคนเสกบูนเฉย ตรงนี้มีคนอยู่ดีไงเจอแล้ว โอ้โหชื่อโซโลมอนด้วยเนี่ย เตะโอ้โหพับเฉยโอเครอว่าจะพังก่อนให้เขาฉีก โอ้โหแล้วคือฉีกจริง นึกว่าจะมีแบบฟงเฟกอะไรอย่างงี้ หลอกไหมโอ้โหรู้สึกว่าไฟฟ้าผมมัน delay มากเลยอะปาหลัง เรียบร้อย โอเคตอนนี้ skill เราใกล้จะกลับมานะฉะนั้นผมจะไล่สุดเลย คือตอนนี้แนนซี่เขามีกล่องพยาบาลอยู่คือผมไม่รู้ว่าเอา โดนต่างใช่นี่ไงแนนซี่หายเจ็บแล้วเพราะเขาอยู่นอกระยะเสียงหัวใจเราอะมันก็เลยจะแบบ ฮิวได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรคือในเมื่อทุกคนหายเจ็บแล้วเนี่ย ผมจะใช้ skill ช็อตแบบ อะไรวะเสียงอ๋อเสียง quest ผมขี้เกียจทำช่างมันละกันเฮ้ยมีบูน บนหัว บูนบนหัวปะ โดนหมดเลยโอ้โหใครเนี่ย เป็นแนนซี่ มีคนบนหัว คนหนึ่งกำลังปั่นอยู่ผมควรขึ้นไปไล่นะ เตนี่ไงเพราะว่าเรามันไม่มีเสียงหัวใจที่มันมีแหละแต่มันแค่แคบมากเฉย โอเคตอนนี้ผมตีปล่อยไป3คนละมาตอนนี้ก็รอ ulti กลับมา cooldown อ๋อ คือไม่คนนู้นอ่ะจุติร้อยนะคนที่อยู่ข้างบนอ่ะผมยังไม่เจอหน้าเขาเลย เอาโดนต่างเฉยโอเคหลอกอ๋อนี่โอ้โหโซโลมอนไปฮิวตัวเองจนแบบหายเจ็บเลยเอ้า เฉยเลย <laughs> โอ้โหหายเจ็บหมดเลย อย่างว่ามันต้นเกมอยู่ไปหลังจากนี้ผมจะไม่กด ulti พร่ำเพรื่อนะเพราะว่าเกิดเรากด ulti พร่ำเพรื่อเนี่ยคือเสียงใจเรามันจะแคบมากแล้วพอที่เราเอามาคือมันจะแบบ ไม่ได้เล่นเลยแหละ ดีข้างๆนี่มีคน คนหนึ่งอ๋อเป็นแนนซี่เหรอ เอาแล้วไม่ยอมพับไปโอ้โหเกินอะไรจะแบบ สุดยอดขนาดนั้น เราควรตีปล่อยไหม ผมว่าควรดีกว่ามาเราไปไล่นี่เราไปตีข้างหน้านี่ดีกว่าโอ้โห คือตอนนี้มีแต่เครื่องจะติดแบบหลายเครื่องมากอะ โอ้โห จริงๆผมควรไล่ไอ้นะเลอโต้พอนะ ทันปะเนี่ยผมโอเคทันอยู่ โอเคให้เขามาไม้ไม่ได้อะ มาดิคุณโซโลมอนขอ ป้าหลังไปก่อนทีนึงคนที่มีหลอกโดดด้วยอะคือตอนส่องคนเนี้ยคนนี้ชั่วโมงแค่200เองนะแต่คือมีหลอกโดดด้วยนี่คือแบบเป็นคนน่าจะแบบ เซียนจัดๆว่าอย่างนั้น นี่ไงเครื่องแรกไอเชือกแรกว่าเครื่องที่2ติดจนได้ เฮ้ยระเบิดป่ะน่ะระเบิดจริงแปลว่าอย่างนี้คือฮิวอยู่ คือแบบแน่นอนอะแบบทองแท้เลยอะ ถามไปเดี๋ยวผม ช็อตดักไปโอเคหลังนัดรอบนี้ มาเพี้ยน น่าได้ฟาดหลังแล้วคิดว่าถ้าเกิดเขาไม่มีตายงตายยากอะไร เรียบร้อยเอาระเบิดข้างๆอันนี้ไม่ใช่ระเบิดฮิวนะระเบิดปั่นเนี่ยคนเนี้ยเต๋ นี่ไงคนที่จะติร้อยเลยคนเนี้ย คือให้เขาเสริมไม้ไปก่อนเนาะน่าจะแบบโอเคกว่าเอ้า แนนซี่โอ้โหถ้าเกิดไล่แนนซี่นี่ล้มแบบล้มสองน่าจะโอเคกว่านี้ป่ะเอ้ยถอนเสาเหรอโอ้โหนึกว่าจะถอนเสา คือแบบอะไรน่าจะสุดจัดขนาดนั้น โอเคผมปล่อยคนเจ็บไปก่อนให้เขาไปทรมานกับการนั่งฮิวก่อนนะ เจอเลอโต้ตรงนี้โอ้โห ตอนนี้ผมขอพยายามคุมก่อนเพราะว่าเครื่องนี้จะติดแล้วเอ้ยเอาว่ะ หลอกคนนี้รอบนึง เดี๋ยวผมก็มาฟาดคนนี้ โอเคไล่ แนนซี่ใช่ปะโอ้โหแนนซี่คือ เขาพยายามลากไปให้ไกลจากเพื่อนเขาอะโอ้โหขี้เกียจตามยุบหายเลย โอ้โหตรงนี้เป็นแมทเทพอะตรงเนี้ย หลอกมารอบนึงโอเคหลงละรอบนี้โอ้โหติดจนได้เอ้ยขวดเฉย ใช้ขวดอย่างนั้นเหรอว่าจกหลังเลยไงโอเคคนนี้ คนที่เพจแรก <laughs> ตอนนี้เหลือสองเครื่องนะผมจะทำคนแบบ ใกล้ตาย นี่ไงระเบิดจนได้เนี่ยครับเขามีคนเสกบุงตรงนี้ผมต้องพังก่อนนะเฮ้ยระเบิดเฉย ระเบิดรัวเลยพังก่อนไม่งั้นคือเขาแบบฮิวกันได้ นี่เขาฮิวตรงเนี้ยเฮ้ยออกมาละออกมาตรงนี้คิดว่านะฮะ นี่ผมจะดักหน้าปากซอยนี่แล้วเจอจริง คนนี้จุติร้อยผมจะไม่ยุ่งกับเขานะเขาน่าจะแบบเก่งแล้วผมจะเสียเวลาไล่เขานานมากอะนี่ผมไล่คนนี้ดีกว่า คือคนนี้ชั่วโมงแค่แบบ200เองอะลองมา ช็อตดักไป เอาว่ะขึ้นบนโอ้โหพื้นต่างระดับไม่ได้อย่างเงี้ยคือน่าจะต้องเสียไม้ดีก่อนปรับ โอเค ปะผมจะทิ้งนะแล้วผมจะเดินกลับไปหาแนนซี่เพราะว่าสองคนนั้นน่าจะฮิวกันอยู่คิดว่านี่ไงร่างปลอมเรากำลังมองหน้าอยู่ นี่ไงฮิวจริงได้ยินเสียงคน โอ้โหตายยากอย่างโคตรแม่นอะคนเนี้ยเฮ้ยเจอใครเนี่ย โอ้โหเจอเลโต้ เอ้าทำไมอะแทงหลังเหรอ แทงหลังปะเอาแล้วทำไมเขาโดดไม้มาอย่างเงี้ย อะไรของเขาอะคือเขาเล่นแบบตลกมากอะ จุติร้อยหายเจ็บแบบไวๆรอยเท้านี่เขากำลังอ้อมมาช่วยป้าคนนี้ อ๋อจะเข้าบ้านเล็ก มาดิแต่เอ๋ ผมก็มูนวอล์กมา รอบหนึ่งโอ้โหวิ่งฉีกเฉย คือตอนนี้ไม่รู้ว่าโซโลมอนกับจุติร้อยไปฮิวอยู่ปะคือถ้าเกิดฮิวถ้าเกิดอยู่ตรงนี้น่าจะแบบ พอได้ใช้ perk นั้นอยู่ แต่เอ๋เพื่อนโอ้โหเขาได้ไม้อยู่นะ อันนี้ไงระเบิดจนได้ โอ้โหพับไม้เฉยโอเคฉะนั้นผมจะไปนี่ไล่คนที่กำลังฮิวกันก่อน ผมจะไล่คนที่นี่ไม่เจ็บนะเพราะว่าเขาจะไปช่วยเพื่อนนะผมจะให้เขาช่วยเพื่อนไม่ได้นี่เจอเลโต้ละเลโต้กำลังแบบ ดิ่งช่วยเพื่อนมาดิผมไม่ยอมหรอก ผมจะไม่ให้นายแบบได้ช่วยเพื่อน ทันปะเนี่ยผม โอ้โหว่าจะช็อต แม่ก็ช่วยกัน ไม่ทันเฉย แม่ถ้าเกิดผมไล่คนเนี้ยคนที่ตายนะเพราะว่าคนนี้ไม่มีแทงหลังหรอกคิดว่าอย่างนั้นแต่เขามีตายยากอะ เพื่อนแล้วกล่องพยาบาลนี่คือแบบ เสียหมดแล้วด้วย โอ้โหมือถือเหรอผมว่าคนนี้มือถือปะนี่ผมกำลังเดินตามรอย ผู้ใดอยู่ เฮ้ยได้ยินเสียงเอาไว้นะเตะเอ้าโดดมาดิเฉยอ๋อบาลาน ก็ว่าทำไมนึกว่าเขาไม่มี perk จุกอะไรอย่างงี้เนี่ยเจอแนนซี่นะเนี่ยถ้าเกิดแนนซี่ตายน่าจะง่ายขึ้นปะโอเคให้แนนซี่ตายก่อนนะ น่าจะแบบ easy game easy life มากขึ้นข้างในไม้ช็อตดัก โอ้โหพับไม้ทันคือสถานการณ์เราค่อนข้างที่จะแบบย่ำแย่หนักมาก นี่แปะเนี่ยเช่นคนเนี้ยกำลังแบบปั่นตึงๆเลยแหละ คือตอนเนี้ยถ้าผมรู้สึกนะเหมือนเซอร์เขาจะไม่ค่อยจะอยากฮิวกันละ เพราะว่าฮิวไปมันก็แบบไม่ค่อยได้แบบประโยชน์ไปยังเลยขึ้นมาโอ้โหนี่ไงปั่นแยกจริง ปั่นแยกจริงจัง โอ้โหดูว่าจะไม่พับดูก็จะเชิงกับผมเลยอย่างงี้ บอกมารอบนึงเรียบร้อยหลง เพิ่งได้แขวน จุติร้อยครั้งแรกด้วยนะแล้วเครื่องอีกเครื่องนึงคืออยู่แบบอยู่ไกลมากผมไม่น่าจะแบบคุมเครื่องได้แล้วคิดว่า คือต้องทำให้คนแบบตายไปเป็นคนให้ได้ก่อนนะไม่งั้นเราจะแบบแย่แบบแย่หนักมากนี่ตรงนี้ปั่นอยู่ปะนี่ปั่นจริง เนี่ยแนนซี่ที่ตายนะ สวัสดีเพื่อน เอายังไงดีโอ้โหตอนนี้แมทเทพผม คือมันเป็นแมทเทพที่แบบผมว่ามันสวยมากเลยนะ เรียบร้อยคนนี้ตายละเอ้ยเดี๋ยวทำไมเพลงดังอ่ะอ๋อคนนี้มันน่าจะอยากล่อให้เพื่อนป่ะคิดว่า โอเค ตายไปทุกคนโอเคเจอเอาไว้นะ คือผมจะทิ้งคนที่ดันไม่ได้นะเพราะว่าเครื่องข้างหลังนู่นก็จะติดแล้วเหมือนกัน คือตอนเนี้ยผมไม่มีทางเลือกมากอะนอกจากแบบ ต้องแบบพยายามไล่ที่ให้แบบให้ได้มากที่สุดอะ ถามว่าเดี๋ยวผม หลอก เอ้ยอย่าว่าคนนี้มันมองโคตรเซียนคนนี้ หลอกคนนี้อีกทีนึง เอาว่ะเพื่อนนายฉีกว่ะโอ้โหแล้วผมไม่ได้พังไม้โคตรเยอะเลยอะ ไอ้เพื่อนเห็นปะตอนนี้คือเซอร์เขาแบบเหมือนจะ ไม่หงไม่หิวกันแล้วนะคือมันไม่ทันแล้วจริงๆอะคือถ้าเกิดฝืนหิวนี่คือระเบิดแบบบัมบูบัมแน่ไม่ใช่ว่าแขวนเสร็จเครื่องติดนะ โซโลมอนตายแล้ว ผมขอจุติร้อยตายแล้วปะแล้วผมจะไม่ขออะไรอีกโอเคผมช็อต ulti ช็อตเลยเพราะว่ามันเหลือ2คนละ นี่เห็นปะคือพยายามฝืนปั่นตรงนี้จริงเนี่ยจะติดแล้วอะ โอเครอเขานี่รอบนึงเอาฉีกนี่ฉีกให้เพื่อน ช็อตดักพับไม้ เอ้ยเอาว่ะโอ้โหไปข้างหลัง เรียบร้อยจุติร้อยหลงไฟโอ้ยภูมิใจชิบหายเล่นมาทั้งเกมเสียงโคตรเปลี่ยนเลยไม่หายป่วยดีไงแต่อยากทำคลิป นี่ไงติดจนได้ โอเคไม่ใช่ว่าเขาจะดิ่งไป เปิดประตูไม่น่าปะน่าจะอ้อมมาช่วยเพื่อนอยู่คิดว่า แล้วร่างปลอมมองตรงนี้นี่ผมว่าอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยร่างปลอมเขามอง ตรงเนี้ย ว่าแล้วร่างปลอมของด็อกเตอร์มันมองตรงนี้ในตู้โชว์ป้าบ <laughs> โดนด่าโปแน่ผมตานี้โอ้โหพักไปนานเลยผมโควิดกินตึงๆแกโอเคตานี้จีจีครับผม เฮ้ยเอาว่ะรอบนี้เป็นด่านโคตรแคบเลยน่าจะแบบได้เล่นมันๆอยู่คิดว่าตามสไตล์แผนเราอะเริ่มมาไม่ต้องคิดเลยมากก็แค่ ช็อตหาคนก่อนเลยโอ้โหดูดิฮะด่านนี้คือมันด่านแคบมากอะ คือเราจะเจอแบบเซอร์หมดในทีเดียวมันก็ไม่ใช่แบบเลือกแปลกอะไร คือคนที่มันแบบ อะไรนะมันไม่ได้เสียหัวใจแล้วบ้านใหญ่มีคนปั่นคนหนึ่งผมขี้เกียจขึ้นไปอ่ะผมจะไม่ยุ่งเลยกับเขาแล้วกัน นี่ ผมจะไล่เครื่องนี้ เนี่ยผมว่าเครื่องนี้กำลังปั่นอยู่วันนี้ เนาะ ต้องอีด้าแล้วก็นี่ก็อีกคนหนึ่งมาไล่คนนี้ก่อน คือสตีฟเขาถือไฟฉายอยู่อ่ะคือผม ไม่ทราบว่าเขาจะมีฮิวตัวเองหรือมีเซล self care ไหมแต่คิดว่าคงไม่น่ามีมั้ง โอ้โหแต่จุกเด็กอ่ะ ใจจริงอยาก ปีนตามแบบอะไรมากกว่านะคือนี่ไล่คนนี้ก่อนเนี่ยบนเนี้ยนี่บอกแล้วบนนี้มีคนปั่นอยู่ โอเคได้เวลาแบบฟาดลังก่อนสักทีหนึ่ง โอเคเราทำคนเจ็บต้นเกมได้สัก3คนก็ถือว่าแบบสุดยอดแล้วฮะ มาหลังจากนี้ผมจะไม่กด ulti นะคือจะใช้แบบ add-on ของใจกว้างให้แบบเป็นประโยชน์ให้มากสุดอะหลอกมาทางนี้รอบหนึ่งเรียบร้อยเฮ้ยชิบหายแล้วเดินติดไม่ทันได้เนี่ยเฮ้ย balance เหรอ โอ้โหแม่งเอ้ยเดินติดเคาน์เตอร์ เมื่อกี้นึกว่า balance ผมแบบเก่งเลยเมื่อกี้นี่ไงระเบิดจนได้มีคนฮิวกัน อันนี้เพื่อนโดดปะเอ้ยโดดจริงเฉยมาเพื่อนต้องลงหรือเปล่าอย่างเงี้ยต้องลงแล้วคิดว่า มา stack แรกกำลังมาคือถ้าเกิดมีใครพยายามจะแบบ ฮิวกันมันจะแบบช้าอีกโอ้โห quest คือผมมี quest นะแต่ผมขี้เกียจแบบ ขี้เกียจไปแบบไล่เก็บ quest อะโอ้โห คือตัวนี้มีแต่เครื่องแบบจะติดหลายเครื่องมากอะ ไปเครื่องไกลติดก่อนโอ้โหสุดยอดมากจริงเครื่องข้างๆก็จะติดเนี่ยผมจะแบบไม่ไปไหนเลยเอ้ยเอาว่ะโอ้โหช่วยเลยเอา อ๋อมาอยู่ดีโยนเกมอะโอ้โหอยู่ดีก็แบบโยนเกม เฉยเลย โอเคทำเป็นจะอุ้มก่อนนะแล้วก็กลับมานี่สตีฟมันจะแบบรอส่งไฟ ทำไปเนี่ยเอ้ยทันอยู่โอเค เฮ้ยดีเสียงคนเจ็บบนหัวนี่ไงเป็นเอท่าอยู่คนหนึ่ง มาเพี้ยนมันฮิวไม่ได้ใช่ไหม การฮิวไม่ได้นี่มันแบบ ช่างแบบทรมานใจ เอา balance เหรอไม่ใช่ balance อะไรกันนั้น ผมกดตีเลยไง เรียบร้อยมาตอนนี้ค่อนข้างแบบมาแบบทรงเทพมากเลยเนี่ย คือเราได้แบบเนี่ย3แขวนแต่เครื่องแบบ4เครื่องเลยเอ้าไปเขานั้นตกไปข้างล่างเฉยอะ จุกเด็กพังไปแล้ว เนี่ยคือขอตีให้ได้ก่อนแล้วแบบทุกคนจะเจ็บสิ่งมีเกียวมันจะเป็นแบบอะไรที่แบบเลิกยามดีโอ้โหคนนั้นมันฉีกแบบ วิ่งฉีกตึงๆโอ้โหตอนนี้ผมพยายามจะไม่พูดมากแต่ตอนนี้คือผมยังไม่หายป่วยเท่าไหร่ คือว่าเสียงดูดิตอนนี้คือแบบ เสียงโคตรเปลี่ยนเลย โอ้โหทำไมตรงนี้เป็นจุกเด็กแบบ โคตรตึงอะ จุกเด็กตรงนี้คือแบบตึงแบบตึงเปี้ยๆเลยอะ โอเคตีทิ้งแบบทิ้งขว้างไปก่อนเนาะ หารอยก่อนโอ้โหไม่ต้องละไม่ต้องไปฝืนอะไรมันมากอะนี่ตรงนี้ระเบิดแปลว่าอะไรเฮ้ยเอด้าหายเจ็บเฉย ผมอยู่ห่างจาก เอ้าแล้วไหนอะอ๋อบนหัวผมอยู่ห่างจากเขาเกินเหรอหรือว่ายังไง เฮ้ยโอ้โหโดดมาหาเราเฉยคนนี้ ตอนแรกว่าแบบว่าทิ้งเขามานะ คนนี้เขาดูแบบตัวพุ่งๆอ่ะผมไม่ค่อยแบบจะอยากไล่เท่าไหร่อ่ะ โอ้โหเฉยเลยทันปะเนี่ยผม ทันอยู่เอ้ยสตีฟโอ้โหไปนั่งฮิวไหนวะน่ะโหดเกินอะเห็นนกบิน หลังบ้านนั่นนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นซุ้มพยาบาลตรงข้างหลังกันแหละคิดว่า มาดิขอลองเดินแบบดูแถวนี้ดูก่อนนี่มาไล่คนแถวนี้ดีกว่ามา เนี่ยไหนก็คือแบบไม่เจอใครแล้วก็ซ้ำไปแล้วกัน ตอนแรกผมแบบจะไม่อยากซ้ำใครอะไรแต่คือมันไม่เจอใครอะมีแต่คนแบบ เนียนแบบ มีแต่คนเนียนเยอะมากอะเอาแล้วใครเนี่ย โอ้โห ทำไมคนนี้ร้องแบบแปลกๆงั้นนะ โอ้โหไม่โดดเฉยโดดปะหน้าต่าง โดดเฉยโอเคโดดอย่างนี้ คิดว่าไม่น่าไปแทงหลังป่ะคิดว่า อันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นแบบไม่ได้เป็นขายมุมอะ โอ้โหพันใหญ่ติดจนได้ คือผมปล่อยเซอร์แบบวิ่งเล่นกันแบบนานเกินไปอะคือเขาก็เนียนปั่นกันได้เพราะเราไม่มีถ่วงเกมนะ โอเคอย่างน้อยบ้านใหญ่ ก็เป็นจุดที่ผมจะไม่คิดขึ้นไปไล่อีกละเพราะว่ามันไม่มีคน regroup ข้างบนโอเคช่างมันไม่ขึ้นไปไล่อะเพราะมันเป็น มันไม่มีเครื่องแล้วอะก็ไม่มีผลที่ผมต้องแบบไปอีก โอ้โหคนนี้ล่ากมาไกลมากอะ เอาว่ะอยู่ดีก็พับเฉย เอาแล้วโดด ได้เฉยเลย เอาแล้วคือ อ๋อคนนั้นมันฮิวกันไม่เสร็จเหรอเขาปล่อยมือแล้วก็แบบลงมาช่วยเพื่อนก่อนเฉย อะไรจะแบบลงทุนขนาดนั้นแล้วโดดจะบิงโอเคผมก็มูน บอกมาเอ้ยฉีกเหรอ โอ้โหฉีก ระเบิดจนได้ข้างบนนั่นคือเขาพยายาม regroup มันอยู่นะเนี่ยคือฮิวแบบยากมากก็แหละ โดดหน้าต่างก่อนตึงๆเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยอยู่ดี เอ้าออกไปไหนอะเดี๋ยวเขาเอาไปข้างบนประหลาดไหนกันนะ ระเบิดรัวๆเลยเพื่อนฮิวไม่ได้ใช่ป่ะไม่ได้ก็บ้าแล้วดูดินี่หายเจ็บไปแล้วเฮ้ยถอนเสาเหรอ โหตกใจหมดนึกว่าเห็นรอยวิ่งมาตรงนี้ โอ้โหทำไมคนที่มันแบบ อยากเล่นมากอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ คือมันจะแบบรอส่งโอเคผมก็ หลอกวันนี้รอบนึง ตรงนี้กดตีไปเลยให้จบคือมันเหลือ2เครื่องนะตอนเนี้ยโอเคผมจะทำทรงไล่สตีฟก่อนเพื่อบีให้คนนั้นแบบลงมาช่วยอะ หันปะคิดว่าหันปะคนนี้ เต้ เฮ้ยโดดจริงเฉยนึกว่าจะไม่โดดแล้วน่ะ บอกแล้วเห็นปะถ้าเกิดเราไล่ตีฟอะคือสุดท้ายก็ต้องมีคนแบบลงมาช่วยแบบอยู่ดีอะคือปั่นไฟไม่ได้แหละเอ้าเอาไว้อะเอาดิ ผมก็กดตีเลยไงคือแบบ ไม่ให้ช่วยไงโอ้โหตีฟมันรอซ้อนเลยว่ะ อย่างสุดยอดมาก โอ้โหเขาพยายามฉีกมาจุกเด็กอีกแล้วอ่ะคือแบบขี้เกียจตามมากๆนะ คือจุกเด็กเนี่ยเราเฮ้ยมีคนปั่นตรงนี้เพราะว่าร่างปลอมมองอยู่ เนี่ยร่างปลอมมาตรงนี้อยู่นี่คนนี้ตายละปะจำไม่ได้จริงแต่ที่แน่คือมีคนฮิวอยู่ข้างหลังเนี่ยระเบิดเมื่อกี้รอบนึง ลองออกนี้ดิจะเจอปะแล้วเจอจริง คนที่ตายเอ่ยจำไม่ได้เอ้ายังไม่ตาย โอ้โหตอนนี้คือน่าจะเหลือแค่สตีฟมากที่ยังแบบยังไม่เฟส2อ่ะผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะเฮ้ยจะติดแล้วชิบหายละ ดูดิตอนนี้คือแบบมีเครื่องจะติดแบบ เยอะหนักมากอ่ะเครื่องข้างก็จะแบบจะติดเครื่องบนนู้นก็จะติด โอ้โหคนที่มันเล่นเป็นนะเนี่ยดูเขาฉีกดิ คือแบบเขาฉีกมาไกลเลยอ่ะ คือให้รัศมีเสียงหัวใจผมมันออกห่างจากเพื่อนได้มากที่สุดตั้งแหละ โอเค บอดี้ คนนี้ถ้าผมจำผิดนะน่าจะตายแล้วฮะ บอดี้เพื่อนโดดโดดเฮ้ยไม่ยอมโดดด้วยเราจะเก่งขนาดนั้นตายยากปะ โอเคไม่มี นี่ไงเสียงระเบิดช่างแบบ เย้าอยู่จริงๆมันอยู่ไม่ขึ้นใช่เพื่อนโอ้โหติดจนได้ โอเคจากนั้นเหลือเครื่องนี้ฮะเครื่องเดียวเครื่องใกล้ๆบ้านเนี่ยที่แบบจะติดอะโอเคเราจะเอ้ยจะติดไปเนี่ยโอ้โหไม่ได้จะติดเลยมีเครื่องไหนจะติดมั้งเอ่ยมันอยู่ไม่ขึ้นใช่ไหมเพื่อนเอาวิ่งเบียดเพื่อนเฉย แล้วโดดจริง อย่างนี้โดดจริงอย่างนี้ก็เรียบร้อย โอ้โหมือถือ มันยังแบบมีคนใส่ไปอีกเหรอเอาอะไรตีไปได้ปะคือปล่อยนั้นไปก่อนนะเขาติดไผ่ลึกอะเขาจะ ปั่นไฟอะไรไม่ได้สักแป๊บหนึ่งนี่แหละ ตีเสียงเต้ โซเซียนรอโดดหน้าต่างอยู่นั่น เฮ้ยระเบิดเฉยอันนั้นคือระเบิดเครื่องเหรอไอ้ perk นี้คือมันทำให้คนปั่นไฟระเบิดได้ด้วยเหรอ คือมันก็ไม่ได้แบบแคบขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นฮิวอะฮิวคือมันจะยากหน่อยเจอคนนี้เจอเอด้าคนนี้เฉย คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเมคอยู่ไหนละคือตอนนี้ขอทำแบบคนตายสักคนหนึ่งอะผมจะเริ่มกด ulti นะ เพราะว่าเอาไว้หาคนแบบด้วยอะไรด้วยเอ้ยเดี๋ยวทำไมรอยหายตรงเนี้ยแล้วก็แบบ แล้วก็หายไปเลย โอ้มันอ้อมมาช่วยเฉยโอ้โหผมก็อุตส่าห์แบบดักแบบอ๋อไม่เป็นเนียที่มาช่วย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห คนนี้มันแทงหลังปะ เนี่ยแทงหลังไม่ก็แบบ ไม่ก็โบลไทม์หรือไม่ก็แบบ อ้าวมันแทงหลังกับผมคนนี้แทงหลังจริงเอ้าทิ้งมาก็ได้ดีดีดีมาไล่คนแถวนี้ดีกว่า แต่เพื่อน ก็ moonwalk มาทีนึงเรียบร้อยหลงไฟเฉย <laughs> คนนี้ตายนะเอ้ยติดแล้วเครื่องนั้นโอ้โหจริงปะน่ะ ถ้าเกิดผมไล่ตีบนิดนึงนี่คือแบบ เครื่องติดที่ผมชิบหายเลยเนี่ยคือมันคนอย่าง3คนอยู่อะ เอ้ยตีบจะส่องไฟเหรอ ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห คือถ้าเกิดสตีฟมันเอาเวลาแบบไปปั่นไฟนะป่านนี้นี่คือแบบย่อๆออกประตูไปแล้วผมคิดว่าอย่างนั้นโอ้โห double ส่องไฟว่ะคนนี้ อาจจะแบบ double ส่องไฟใส่เราอย่างนั้นเหรอโอ้โหมันโดดหน้าต่างเซียนมากอะ โอเค คือตอนนี้ผมคิดว่าไม่มีใครฮิวกันละผมจะกด ulti ไปเลยนะคือให้ นี่ให้ขึ้นขั้น3ไปให้ได้ก่อน คือถ้าเกิดขึ้นขั้น3ได้เขาจะปั่นไฟไม่ได้แป๊บหนึ่ง ขอแบบดูก่อนเอ้ยเดี๋ยวหายเฉย เฮ้ยโอ้โหก็ว่าหายตรงไหนนี่เพื่อนแต่จะไปใส่สตีฟ คือไม่รู้สตีฟรอปั่นป่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวโอ้โหติดแง่ง ไอ้บ้านหลังนี้มันมีแง่ง เนี่ยไอ้แง่งตรงเนี้ยโอ้โหเมื่อกี้เกือบตีได้แบบหล่อเท่หล่อเท่แล้วผมเจอตีฟไงมาดีเพื่อน ไล่คนเจ็บดีกว่า ก็หลอกไฟมารอบนึง นี่เขาจะเข้าจุกเด็กเดี๋ยวดิบอกแล้วมันเป็นจุกเด็กที่แบบ โคตรจะแบบไม่อยากตามแบบมันตามนานอะ มาถ้าเกิดเขาวิ่งไลน์นี้ก็น่าจะแบบพอได้มั้ง เอด้าก็เพิ่งจะปลดขั้น3ไปน่าจะไม่ได้ปั่นไฟเร็วนี้ผมคิดว่านะฮะ ตายอยาก <laughs> เรารู้เพื่อนเรารู้นี่แล้วผมก็มาไล่เอด้าสุดเลย หวังว่าเขาจะไม่มีลูกเอกนะหมายถึงสตีฟเพลิงตันอะ เอาแล้วไม่ยอมเข้าไม้จะเข้าจุกเด็กไง มันเป็นอีโก้ของเซอร์มันต้องแบบเล่นจุกเด็กไม่งั้นแบบเดี๋ยวไม่เท่ดูดิเขามีเขาจุกเด็กอย่างเดียวเลยอะแล้วคือมัน <laughs> ตามยากอะ เฮ้ยเพื่อนรอบที่อะไรแล้ววะเนี่ยเฮ้ย balance เหรอโดดอย่างเงี้ย โอ้โห กดตายยากอย่างเป๊ะมากอะแล้วคือกดแบบไม่ออกแอนิเมชันด้วยนะนี่คือ ping ผมดีหรือ ping เซอร์เขาดีวะเนี่ย เอ้าโดดเฉย แต่เอ๊ะมัน โดดกลับเหรอเอาไม่อยู่นี่โอ้โหแล้วป่วยไงตาลายมองเซอร์แบบแทบจะไม่ออก โอเคจบตานี้ก็เดี๋ยวติ๊กไฟก่อนด้วย เล่นสองตาถึงทั้งสองตาเลยให้ตายชิบหายเลยเซ็ตบ้าพอแล้วเนี่ยโอเคจริงๆผมไปเจอใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมครับหูฟังนะครับโลโก้นี้นะครับ
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだよ。焼けてなんだか寂しい、お願い待って、もうすぐもっともっと。